สวัสดีค่ะพี่ฟ้า หนูเองนะคะ เด็กจอมซนที่พี่เจอที่บ้านด่านใน ด่านขุนทดไงคะ
อ้าว น้องหนู หวัดดีจ้า พี่ฟ้าเองนะ มีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่าคะเนี่ย นึกว่าลืมพี่ไปแล้วซะอีก
ไม่ลืมหรอกค่ะพี่ฟ้า หนูจำได้ว่าพี่เรียนเก่ง แล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่ราชภัฏโคราชด้วย หนูเลยอยากโทรมาปรึกษาเรื่องการเรียนต่อค่ะ
ได้เลย ยินดีมากๆจ้ะ มีอะไรถามมาได้เลยนะ พี่จะช่วยเท่าที่ช่วยได้เลย
คืออย่างนี้ค่ะพี่ฟ้า หนูเห็นรุ่นพี่หลาย ๆ คนที่ด่านในจบม.6 แล้วได้ไปเรียนต่อที่ราชภัฏโคราช แล้วหนูก็อยากไปเรียนบ้างค่ะ รู้สึกดีใจกับพวกพี่ ๆ ด้วย แล้วก็อยากเดินตามรอยไปเรียนที่นั่นเหมือนกัน
โอ้โห เยี่ยมเลยน้องหนู เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ ราชภัฏโคราชเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีเลยล่ะ พี่เองก็เรียนที่นี่เหมือนกัน
ค่ะพี่ แต่หนูมีคำถามที่คาใจมาตลอดเลยค่ะ คือถ้าหนูเรียนจบม.6 แล้วอยากไปเรียนที่นั่นจริง ๆ พ่อแม่หนูจะมีเงินส่งหนูเรียนพอไหมคะ แล้วต้องเตรียมเงินเท่าไหร่กันแน่ หนูไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เลยค่ะ
เข้าใจเลยน้องหนู ไม่ต้องกังวลไป พี่จะเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดเลยนะ จะได้เห็นภาพชัดๆ เริ่มต้นที่เรื่องค่าเทอมก่อนเลยนะน้องหนู สำหรับราชภัฏโคราชเนี่ย ค่าเทอมเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทต่อปีจ้ะ อันนี้คือรวม 2 ภาคการศึกษาเลยนะ บางคณะอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้เล็กน้อย แต่ให้ประมาณนี้ไว้ก่อน
70,000 บาทต่อปีเลยเหรอคะพี่ฟ้า ก็เยอะเหมือนกันนะคะหนูว่า
ใช่จ้ะน้องหนู แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้แพงมากเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นนะ พี่อยากให้น้องหนูลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดู ว่าค่าเทอมส่วนนี้พอจะเตรียมกันได้ไหม
ค่ะพี่
ถัดมาเป็นเรื่องค่าหอพัก อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะ เพราะเราต้องไปอยู่โคราชใช่ไหมล่ะ แต่ข่าวดีคือเราเลือกได้นะว่าจะประหยัดยังไง
จริงเหรอคะ
ถ้าเป็นห้องพัดลมหรือเลือกแชร์ห้องกับเพื่อนเนี่ย ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อเดือน ลองคูณ 12 เดือนดูนะ ก็จะตกปีละ 36,000 ถึง 48,000 บาท
โอ้ ถ้าแชร์ห้องกับเพื่อนก็ช่วยประหยัดได้เยอะเลยนะคะ
ใช่เลย อันนี้เป็น trick สำคัญเลยนะ ถ้าอยากประหยัดค่าใช้จ่าย ส่วนถ้าเป็นห้องแอร์ที่สบายๆหน่อย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาทต่อเดือน หรือปีละ 48,000 ถึง 72,000 บาท แต่พี่แนะนำว่าถ้าอยากประหยัดจริงๆ ให้เลือกห้องพัดลม หรือหาเพื่อนแชร์ห้องกันนะ จะช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้เยอะมากๆ
จริงค่ะ
และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราในแต่ละเดือนนะ อันนี้รวมค่ากิน ค่าเดินทาง ค่าน้ำไฟ อินเทอร์เน็ต แล้วก็ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆด้วย
โห
ลองคิดดูนะ ค่าอาหารต่อเดือนก็จะประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาท ค่าเดินทาง ถ้าน้องมีมอเตอร์ไซค์หรือนั่งรถสองแถวประมาณ 500 ถึง 1,000 บาท ค่าน้ำไฟอินเทอร์เน็ตก็ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาท และค่าจิปาถะอื่นๆ อีกสัก 500 ถึง 1,000 บาท
โห รวมๆแล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่จ้ะน้องหนู ถ้าลองรวมเฉลี่ยเฉลี่ยดูก็จะตกประมาณ 5,000 ถึง 8,500 บาทต่อเดือน หรือประมาณ 60,000 ถึง 102,000 บาทต่อปีเลยนะ แต่ตรงนี้เราปรับลดได้ตามการใช้จ่ายของเรานะ ถ้าเราประหยัดหน่อยก็อาจจะลดลงได้อีก
ค่ะ
ทีนี้มาดูภาพรวมทั้งหมดกันนะน้องหนู ถ้าจะให้สรุปงบประมาณที่ต้องเตรียมต่อปีนะน้องหนู
เยอะแค่ไหนคะ
งบประมาณต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 166,000 บาทต่อปี อันนี้คือรวมค่าเทอม ค่าหอพักแบบประหยัด และค่าใช้จ่ายส่วนตัวแบบประหยัดแล้วนะ ส่วนงบประมาณสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 244,000 บาทต่อปี
โอ้โห 166,000 บาทนี่เยอะมากๆเลยค่ะพี่ฟ้า หนูเริ่มกังวลแล้วค่ะ
ไม่ต้องกังวลไปน้องหนู พี่อยากให้เราเห็นภาพชัดๆ ว่าต้องเตรียมประมาณเท่าไหร่ จะได้วางแผนถูกไงจ๊ะ แล้วที่สำคัญเลยนะ พี่แนะนำว่าให้มีเงินสำรองอีก 10-20%เผื่อฉุกเฉินด้วยนะ เผื่อมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เฮ้อ พ่อแม่หนูจะไปหาเงินมาจากไหนคะ
มาถึงเรื่องสำคัญอีกอย่างคือเรื่องกยศหรือเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษารู้จักไหมคะ
พอเคยได้ยินมาบ้างค่ะพี่ฟ้า ว่าเป็นเงินที่ให้นักเรียนกู้ไปเรียน
ใช่เลยจ้ะน้องหนู กยศเป็นทางเลือกที่ดีมากๆ ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะ ถ้าเรายื่นขอกู้ได้ เราจะได้รับค่าครองชีพแบบรายเดือนด้วยนะ ซึ่งถ้าได้วงเงินกู้สูงสุดตอนนี้คือประมาณ 3,000 บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินต่อปีประมาณ 36,000 บาทเลยนะ
โอ้โห ได้เดือนละ 3,000 เลยเหรอคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่จ้ะ แต่เรามาลองเทียบกับค่าใช้จ่ายจริงกันดูนะน้องหนู ถ้าค่าใช้จ่ายชีวิตพื้นฐานของเรา ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าหอ โดยประมาณคือ 96,000 ถึง 176,000 บาทต่อปีเนี่ย แปลว่า แม้เราจะกู้กยศได้ 3,000 บาทต่อเดือน เราก็ยังต้องมีเงินเพิ่มอีกประมาณ 24,000 ถึง 102,000 บาทต่อปีเลยนะ เพื่อให้พอใช้จ่ายตลอดทั้งปี
แสดงว่ากยศก็ยังไม่พอทั้งหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องจ้ะน้องหนู กยศเป็นแค่ตัวช่วยสำคัญ แต่ยังไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมด เรายังต้องมีเงินส่วนอื่นมาเสริมอยู่ดี
แล้วหนูต้องวางแผนยังไงดีคะ
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่สุดว่า ถ้าอยากไปเรียนราชภัฏโคราชต้องวางแผนยังไง พี่จะแนะนำเป็นข้อๆเลยนะ
ค่ะ
ข้อแรกเลย กู้กยศเป็นทางเลือกที่ดี ให้เราลองศึกษาดูคุณสมบัติแล้วเตรียมตัวยื่นกู้ไว้เลยนะ
ค่ะ
ข้อ 2 เลือกหอพักแบบประหยัดหรือแชร์ห้องกับเพื่อน อย่างที่พี่บอกนะ อันนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะจริงๆ
จริงค่ะ
ข้อ 3 อันนี้สำคัญมากสำหรับน้องหนูที่อยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะ คือลองหางานพิเศษเล็กๆ น้อยๆทำดู เช่น ขายของออนไลน์ ส่งอาหาร หรือหางานพาร์ทไทม์ที่ทำได้ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือตอนปิดเทอม อย่างพี่เองก็เคยรับงานเสริมบ้างนะ ช่วยได้เยอะเลย
โห ทำงานพิเศษด้วยเหรอคะ
ใช่จ้ะน้องหนู ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้เงินมาช่วยค่าใช้จ่ายด้วยนะ
หนูทำได้ค่ะ
ข้อ 4 วางแผนร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ดูว่าไหวแค่ไหน อันนี้ต้องคุยกันอย่างเปิดอกนะ ว่าจะช่วยกันเตรียมเงินได้เท่าไหร่ แล้วค่อยๆ เตรียมไว้ล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้นะ เพราะการเตรียมเงินมันต้องใช้เวลา
ค่ะพี่
และข้อสุดท้าย ตรวจสอบทุนการศึกษา มหาวิทยาลัยบางคณะหรือบางสาขา มีทุนการศึกษาให้นักศึกษาด้วยนะ หรือบางทีก็มีทุนจากภายนอก ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย หรือสอบถามอาจารย์แนะนำที่โรงเรียนดูนะ
ค่ะพี่
สุดท้ายนี้นะน้องหนู พี่อยากบอกว่าการมีความฝันอยากเรียนต่อไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมเลยนะ พี่เองก็เคยเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกัน ครอบครัวพี่ก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไร
จริงเหรอคะพี่
จริงจ้า สิ่งสำคัญที่สุดคือความตั้งใจของเรานะ แค่เรากล้าที่จะเริ่ม กล้าที่จะวางแผน แล้วค่อยๆ เตรียมตัวไปทีละขั้น ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะไม่พอตั้งแต่วันนี้นะ เราวางแผนไปเรื่อยๆ หาทางออกไปเรื่อยๆ
ค่ะพี่
การได้เรียนต่อเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียว แต่มันคือความตั้งใจและความไม่ยอมแพ้ของเราต่างหากละน้องหนู
ค่ะพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ฟ้า หนูรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะ จากที่เมื่อกี้กังวลมากๆ ตอนนี้รู้สึกว่าพอจะเห็นทางแล้วค่ะ หนูจะลองเอาคำแนะนำของพี่ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ลองหางานพิเศษด้วยค่ะ
ยินดีมากๆเลยจ้าน้องหนู พี่เป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากปรึกษาอะไรอีก โทรมาหาพี่ได้ตลอดเลยนะ พี่ก็เคยผ่านมาเหมือนกัน รู้ว่ามันยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเราหรอก ค่ะพี่ฟ้า ขอบคุณอีกครั้งนะคะ หนูจะตั้งใจเรียน แล้วก็เตรียมตัวอย่างดีที่สุดค่ะ
เยี่ยมมากเลยน้องหนู พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ไปต่อที่ราชภัฏโคราช หรือมหาวิทยาลัยที่ฝันไว้นะ สู้ๆจ้า